สวัสดีครับ วันนี้ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่าง เรามารีวิวคราดติดโรตารี่ L4018 นะครับ เรียบดีสวยครับ เป็นรอยฟันคราด สวยงามครับ ไม่เป็นร่องครับ เรามาดูการทำงานของมันเลยครับ คราดติดโรตารี่ L4018 ครับ สนใจโทรสอบถามได้ทุกรุ่นครับ ทุกยี่ห้อ โทรตรงเลยครับ 0630237430 ครับ 0630237430 ครับ ขอบคุณครับ